สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้เป็นความโชคดีของบ่าวบอยนะครับเนาะที่เปิดร้านมาแต่เช้าเรามีโอกาสได้ต้อนรับพระอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเนาะนี่ได้มีโอกาสถวายภัตตาหารเพลพระอาจารย์เนาะ นมัสการครับผม ขออนุญาตติดไมค์ครับพระอาจารย์ นี่
ร้านเขาตั้งอยู่ไสนี่
ร้านตั้งอยู่ริมถนนนิตโยครับผมอยู่ฝั่งจากหนองหานสิเข้าเมืองอุดรครับอยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทอยู่ก่อนถึงสี่แยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลครับผม
เปิดมาได้จากไหนลุกขึ้นลุกขึ้น
ครับ โอ้ครับผม
คุยกันสนุก
<laughs> เพิ่งเปิดมาได้4 เดือนครับร้านนี้ครับแต่ว่ามีอีกร้านหนึ่งเปิดมาปี
อ๋อ แสดงว่ามีสองสาขาบ่
แม่นครับตอนนี้มีสองครับ
โอ้แสดงว่าสิจะขยายไปเรื่อยๆ
ครับก็สิขยายเป็นสามสี่อยู่ขอนแก่นกับอยู่ลาดกระบังครับผม
อ๋อลาดกระบังสมุทรปราการ
เออ ครับผมพระอาจารย์นี่ จำพรรษาจำวัดอยู่วัดใดครับเป็นหลักครับ
ตอนนี้อยู่วัดป่าดอนบ้านเทือน
อ๋อครับผม
ตำบลกลางใหญ่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรเฮานี่แหละ
อ๋อจังหวัดอุดรเฮานี่เองโอ้เห็
แม่น อยู่ใกล้ๆนี่เด้
นคลิปโด่งดังขึ้นมาไปธุดงค์อยู่ทางเมืองเลยเห็นว่า
แม่นทั้งไปเดินตั้งแต่ใต้ถึงเหนือ รองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับ
อืม ครับผม
แล้วก็มันเดิน จากอุดรไปจังหวัดเลยไปกราบหลวงปู่ติห้วยว่าหลวงปู่ติ
อืม โอ้ครับผมครับ
อยู่วัดป่าห้วยลาด
โอ้
วันนี้ก็เลยว่าสิมาแวะพอดีมาธุระโยมก็เลยพาแวะ
ครับ ครับ
อาหารปกตินี่เปิดจะโมงหาจะโมงนี่
เปิด11 โมงฮอด5 ทุ่มครับ
โอ้โห เปิด 11 โมงหา5
โอ้
ทุ่มเลยนะ
ครับผม
แต่ละมื้อลูกค้ามาหลายอยู่บ่นี่เต็ม
หลายหลายหลายครับเต็มอยู่ครับผม
เนาะโอ้อาหารดีสุขภาพก็ดีเด้
โอ้สาธุ
มีอาหารนี่ยังได้ล่ะเฮา
อาหารนี่โอ้หลายแรงครับมีเทิงเป็นเมนูเนื้อนะครับเนาะหมูปลากบ ไก่กุ้งหมึกไก่งวงเป็ดห่านโอ้มีครบเลยครับ
มาครบ โอ้ถ้ามีโอกาสไปออกโรงทานอยู่วัดเด้อ
<laughs> ครับผมสาธุครับ
ทานอาหารดีสุขภาพก็ดีมีไอติมพร้อม
เอ อ มีไอติมพร้อมครับผม
โอ้โธ่ เนี่ยถ้าบ่เลยเวลานี่สิ
อา
สันรอบสองก็ได้เลยแต่ปกติพระอาจารย์ก็สันมือเดียวนะ
<laughs> เออครับโอ้
อ๋อมีลูกค้ามีลูกน้องจักคนอยู่นี่ฮะลูกน้อง
อยู่ร้านนี้มี20คนครับผม
20 คนบ่เด้อ
แม่นครับมันสิหนักไปทางในครัวเป็น
โอ้โธ่
พ่อครัวแม่ครัวหลายเพราะว่าห่าลางเที่ย ลูกค้าเพิ่นมาช่วงพักเที่ยงมาโทมกันมันสิบริการเพิ่นบ่ทันจั่งซี้นะครับก็เลยต้องเอาพ่อครัวแม่ครัวไว้หลายแหน่จักหน่อยครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วก็ถ้าผู้ใดได้กายมาแถวนี้ก็แวะได้เนาะ
ครับผม
ซื้อห้าน
ชื่อร้านว่าซอยถี่คาเฟครับผมท่านผู้ชม
ซอยถี่คาเฟ่
ครับ
อาหารอีสานบ้านเฮาโอ้โธ
แม่นครับ อาหารอีสานจ๋าๆเลย
เพราะฉะนั้นแล้วโยมนะพระอาจารย์ก็ได้มา
เป็น
แวะสัน ข้าวที่ร้านของโยมซึ่งโยมก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังด้วยคนติดตามเท่าไหร่นะ
320,000คนครับ
320,000 คนอ๋อเยอะอยู่นะ
ยังไม่ได้เสี้ยวพระอาจารย์เลยครับพระอาจารย์ผู้ติดตามล้านกว่าวันนี้จะมาขอแบ่งบุญพระอาจารย์ไปสักนิดสักหน่อยญาติโยม
เนาะ ตอนนี้ของพระอาจารย์คนติดตามอยู่ที่ 250,000 เจ้ามี
ป๊าด
TikTok เนี่ยบ่
มีครับผม
จักคนละ
TikTok 170,000ครับ
170,000ของพระอาจารย์ 900,000
อู้นี่ของแท้ของแท้
ครับ อันนี้ชื่อช่องอิหยังเจ้า
ชื่อคือกันครับชื่ออันนี้แหละครับบ่าวบอยซอยถี่ครับผม
บ่าวบอย บ่าวบอยซอยถี่
ครับผม
โอ้เดี๋ยวฝากติดตามหน่อยนะ
<laughs>
ฝากติดตามโยมบอยเด้อ
เออสาธุครับ
แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะไปแชร์เอาลงในเพจด้วย
เออมีหลายแนวอยากถามแต่ว่ามาเจอตัวแท้เพิ่นแล้วคิดบ่ออกครับคิดคำเว้าบ่ออกครับท่านผู้ชม
เนี่ย ให้ถามหนึ่งอย่างเอา
เดิมที่พระอาจารย์เป็นคน อยู่พื้นเพเป็นคนทางใดครับ
เป็นคนสปป.ลาวแต่มาศึกษามาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยได้ประมาณ 5-6 ปีแล้ว
อ๋อ อืม ครับผม
มาศึกษาบาลีเรียนมหาลัยเสร็จเรียบร้อยก็ออกมาอยู่
อ๋อ
ช่วยครูบาอาจารย์ตาม วัดตามวา
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็สร้างวัดสร้างวาสถานที่ถ้ามีโอกาสไปนะโครงการเป็นร้อยล้านนะ
ครับ โอ้ครับผม
สร้างวัดอยู่ที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อน
อ
ตอนนี้ก็กำลังซื้อที่ซื้อทางเตรียมเสร็จเรียบร้อยรอให้
ืม
หมดฝนนี่ก็จ่ายแล้วก็ถมดงถมดินทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมทุกวันนี้คนไปที่วัดวันละประมาณไม่ต่ำกว่า
อา
3,000 คน
อืมสุดยอดเลยครับ
ไปไม่ได้ไปทำอะไรนะไปเคาะหัวป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็กลับแล้วก็กลับมาอีก
<laughs> เออ
ที่เขากลับมาเพราะว่าเขามาแก้บน
อ๋อเขาประสบความสำเร็จแม่นบ่ครับอืม
อันนี้ก็ถ้ามีโอกาส แม่นบางคนนี่ไปขอรถขอบ้านขอขายทงขายที่บางคนนี่ขอผัวฝรั่ง
ครับ อื
ขอผัวฝรั่งบางที่ได้ผัวฝรั่งอายุเฒ่า
ม ครับมาสร้างว่าแท้
นั่นแหละ
โอ้
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีโอกาสมีเวลามาทานข้าวอยู่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็เดินทางไปปฏิบัติธรรมสวดมนต์ที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนได้นะโยมนะ
อืม
ก็ฝากติดตามช่อง
บ่าวบอยซอยถี่ครับ
เป็นกำลังใจให้ลูกค้าเยอะๆนะ
สาธุครับ
ถ้าลูกค้าเยอะจะบ่นว่าเหนื่อยนะ
<laughs> สาธุครับบ่เมื่อยครับบ่เมื่อยบ่เมื่อยครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
เรียบร้อยมีอะไรเพิ่มไหมเนี่ย
ครับ โอ้มีแนวอยากถามหลายมันหั้งคิดบ่ออกเลยครับพอมาเจอแล้วตื่นเต้นมาเจอตัวแท้แล้วตื่นเต้น
เนี่ย
เออ
อ้าวสาธุเนาะ
ครับผมครับ